เมื่อเขาต้องติดอยู่บนเกาะที่มีแต่สาวๆ นี่มันสวรรค์ของผู้ชายชัดๆ หนังเปิดตัวที่มีเรื่องเล่าลือกันว่าทางมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ มีเกาะลึกลับแห่งหนึ่งชื่อว่าเกาะเวอร์จิน ที่นั่นประชากรทั้งหมดเป็นผู้หญิง ซึ่งพวกเธอจะแก่ช้ากว่าคนปกติทั่วไปถึงสิบเท่า เนื่องด้วยเมล็ดพันธุ์แห่งความเยาว์วัย จึงทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างออกตามหาที่ตั้งของเกาะแห่งนี้ หนึ่งในนั้นก็คือเฮียสง มหาเศรษฐีเฒ่า ผู้ปรารถนาอยากมีชีวิตอมตะ เขาได้ส่งผู้เชี่ยวชาญด้านการเดินเรือ และนักสำรวจไปค้นหาเกาะแห่งนั้น แต่ไม่เคยมีผู้ใดรอดชีวิตกลับมาได้เลย มีเพียงชายคนเดียวเท่านั้นที่เคยขึ้นไปบนเกาะเวอร์จิน เขาก็คือหลี่พ่อของพระเอก เพราะว่าหลังจากขึ้นไปบนเกาะ หลี่ก็ตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ไม่ติดต่อใครอีกเลย พระเอกจึงตัดสินใจเข้าร่วมการสำรวจกับเฮียซง เพราะหวังอยากจะตามหาพ่อ